แม่น่ะสิให้อ้อยเกี่ยวแนวใดนี่ คร้านก็ขี้คร้าน
นี่เขียวๆแบบนี้เกี่ยวโลดเด้อลูกเด้อ ว้ายงัวมาฮ้องแท้บัดนี้ นาง นางเอ้ย นางน้อย
อะหยัง
ไปไปลูก พาแม่ไปเกี่ยวหญ้าให้งัวแน่งัวฮ้องแล้ว
เกี่ยวบ่เป็น
เออ คราวเดียวลูก คราวเดียว ไปไป นี่แหละลูก นี่ นี่แม่นเบิดนำหมู่นี่นะ เขียวๆแม่ปลูกไว้ เกี่ยวเด้อ เดี๋ยวแม่สินั่งถ่าอยู่เหง้ากกฝ้ายนี่นะ เกี่ยวโลดลูก
โอ๊ย แม่น่ะสิให้อ้อยเกี่ยวแนวใดนี่ คร้านก็ขี้คร้าน
เกี่ยวจั่งใดก็เกี่ยวโลดเลยลูก นี่แม่นเบิดนี่นะ หญ้านำหมู่นี่นะ งามๆทั้งนั้นเลย เกี่ยวโลดลูก เกี่ยวโลด โค้งๆเขียวๆนำหมู่นั่น เกี่ยวโลดลูกเอ้ย นี่เขียวๆแบบนี้ เกี่ยวโลดเด้อลูกเด้อ
ไปแม่ แล้วแล้ว
แล้วแหละ
นี่ กำสุดท้ายพอดี
อีน้อย มึงผัดคือได้หลายไวแท้ กูบ่ทันละได้พอกำ คือสิเต็มสอบไวแท้ลูก โอ้ย มึงไปเกี่ยวข้าวผู้ใดอีน้อย ตายแล้ว เป็นโทษบัดนี้ละ ข้าวผู้ใดบัดนี้ละ โอ้ย อีน้อย เต็มสอบคือมึงว่าอีหลี มึงไปเกี่ยวข้าวผู้ใดอีน้อย โอ้ย ตายแล้ว มึงสิเอาโทษกูบัดนี้เลยอีน้อย จั่งแม่นเจ้าของเขาบ่หั่นน่ะ <laughs> ไป ไป เมือ เมือ เมือนาง เมือ ไป ไปลูก ไป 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 ไป